ตามปกติแล้วนี่ คนเราสิกินกาแฟเข้าไปแล้วนี่ สิช่วยให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่าได้แม่นบ่ แต่ว่าสำหรับบางคนแล้วนี่ เพิ่นกินเข้าไปแล้วเพิ่นอยากนอน มันเกิดจากสาเหตุอิหยัง แล้วก็มีปัจจัยอิหยังที่เฮ็ดให้เกิดสาเหตุง่วงนอนเพราะการกินกาแฟ กาแฟเป็นยาระบายอ่อนๆ ถ้าเรากินเข้าไป ร่างกายของเราก็เสียน้ำ ถูกขับออกมาเป็นปัสสาวะ เพราะฉะนั้นก็สิเฮ็ดให้ร่างกายของเราอ่อนเพลีย แล้วก็รู้สึกง่วงนอนได้ อย่างที่สอง กาแฟนี่มีคาเฟอีน มีสารชนิดหนึ่งที่ส่งผลให้เรามีความสุข แล้วก็ซึ่งสารชนิดนี้นี่แหละ ก็เฮ็ดให้เราง่วงนอนได้เช่นกัน กาแฟอาจสิเฮ็ดให้ความดันต่ำลง การไหลเวียนเลือดบ่ดี แล้วก็เฮ็ดให้เกิดอาการอ่อนเพลียนั่นแหละ อย่างต่อมาก็คืออิหยัง เฮ็ดให้หัวใจเต้นเร็ว อาจสิเกิดกับหลายๆ คนได้เนาะ หัวใจเต้นเร็ว นี่แหละอีกปัจจัยหนึ่งที่เฮ็ดให้เราง่วงนอน เพราะว่าเราเมื่อยจากการเต้นเร็วของหัวใจ เราก็เลยง่วงนอน อย่างต่อมา ง่วงนอนเพราะว่าอิหยัง เพราะว่าน้ำตาลในกาแฟบ่ หลังจากที่เรากินกาแฟเข้าไป ผลจากความหวานที่เราเติมน้ำตาลลงใส่กาแฟ อาจสิเฮ็ดให้เรารู้สึกง่วงนอนได้ แล้วก็อย่างต่อมาก็คืออิหยังเกาะ อาการดื้อกาแฟสำหรับคนที่กินกาแฟอยู่เป็นประจำ กินอยู่เป็นประจำ กินอยู่เป็นประจำจนร่างกายเราดื้อแล้วก็บ่ตอบสนอง เฮ็ดให้เราง่วง แล้วก็การกินกาแฟในยามบ่ายนี่ สิเฮ็ดให้เรานอนน้อยแม่นบ่ นอนหลับบ่สนิทยามกลางคืนบัดนี้ ตื่นเช้ามาเป็นหยัง อยากนอน นั่นแหละ ปัจจัย นี่แหละ ที่ข้อยเอามาฝากในมื้อนี้ ผู้ใดกินกาแฟแล้วง่วงนอน ฟังแบบนี้แล้ว คือสิเป็นประโยชน์สำหรับหมู่เจ้าหลายๆ คนอยู่เนาะ ขอสรุปแบบง่ายๆ เลยว่า การกินกาแฟนี่ เป็นหยังคือง่วงนอน เพราะว่าฤทธิ์ของคาเฟอีนนี่แหละ ที่เฮ็ดให้เราตื่นโตชั่วขณะนี่ ที่ถูกขับออกมาอยู่ในร่างกายเราจนหมด และนี่แหละก็คือเหตุผลที่ว่า เราเป็นหยังคืออยากนอน แล้วก็เราเป็นหยังคืออ่อนเพลียนั่นเอง ตามนี้แหละ